สวัสดีจ้า มาค่ะมาเฮ็ดกับข้าวอีกแล้วนะคะ มื้อนี้นะคะพี่สาวนะคะ พี่สาวคนกลางนะคะกะโชว์ฝีมือนะคะ เป็นความเป็นกุลสตรีนะคะ อาหารถ้าเป็นอาหารอีสานส่วนมากกะนางกะสิเฮ็ดแหน่ข้อยกะสิเฮ็ดแหน่แต่ส่วนมากนางสิเฮ็ดเป็นอาหารแบบคนไทย คนไทยกินนางสิเฮ็ดเป็นอาหารคนไทยซะส่วนหลายนะคะมื้อนี้เราเป็นคนไทยกินข้าวจ้าวนะคะ เดี๋ยวสิเป็นเมนูหยังนะคะ ก็ฝากกดติดตามนะคะ ฝากกดไลค์ค่ะฝากกดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้นำในเด้อพี่น้องค่ะ ไปเบิ่งกันเลยค่ะบ่หลายอย่าห่างนะคะ โอเคค่ะมื้อนี้ฝนก็ตกเมาะๆแมะๆอยู่ ฝนก็ตกอัน ใส่หลังคายอดปอกๆอยู่นะคะมื้อนี้ก็ไปกันเลยค่ะ
จ้าอีแม่จ๋าก็มาเริ่มเฮ็ดกันเลยนะคะ ในส่วนของน้ำซุปนะคะก็สิมีคนอร์หนึ่งก้อนนะคะ น้ำตาลนะคะ แล้วก็ซอสหอย ใส่ผงชูรสนะนะคะ เพื่อความนัวจักหน้อย แซงแฟตกระดาว <laughs> แม็กกี้นะคะ ใส่ลงไปเลย อันนี้น้ำซุปนะคะ แล้วก็ใส่ไก่นะคะ อันนี้เฮาสิเฮ็ดเป็นต้มจืดนะคะ ต้มจืดอันน้องไก่นะคะ เป็นสูตรของเอยนะคะ แล้วก็ใส่อันหัวไชเท้านะคะอ่าใส่แครอทนะคะมื้อนี้เราใช้เท้าทำนะคะ ใช้เท้าทำ <laughs> เราใช้เท้านะคะมื้อนี้นะคะ ต้มทุกอย่างให้เปื่อยดีนะคะ ให้ความหวานของผักนะคะอ่าออกมานะคะ รสชาติก็จะกลมกล่อมพอดีสุกแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ขึ้นฉ่ายลงไปเลยนะคะ เพิ่มความหอมเล็กน้อยนะคะ ทุกคนค่ะ เห็นบอนะคะ อันนี้เราก็สิเฮ็ดในส่วนของยำนะคะตำบักเผ็ดลงไปเลยนะจ๊ะ ใส่กะปิจ้า น้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บจ้าผงชูรสจ้า น้ำตาลจ้านะคะ เพิ่มความนัวนะคะอายิโนโมโตะ น้ำปลานะคะหนึ่งทัพพีค่ะ แล้วก็น้ำปลาแดกหนึ่งทัพพีนะคะ ทุกคนค่ะอันนี้เฮาสิเฮ็ดน้ำยำด้วยน้ำยำอันนี้ก็เฮ็ดสไตล์ของหนูเองนะคะ แบบบ้านๆนี่ค่ะ ใส่มะนาวลงไปสองเปียงนะคะ แม่ค่ะมะนาวนี่ใส่ลงไปเลยสองเปียงนะคะ แล้วก็ใส่สากวนแบบนี้นะคะ ให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะ อันนี้เพิ่มหวานนะคะ มันบ่หวานเนาะ แล้วก็กระปูของเรานะคะสิมีต้นหอม มีผักขึ้นฉ่ายแล้วก็มีมะม่วงนะคะ หอมหัวใหญ่ แล้วก็เทน้ำยำลงไปเลยนะคะ เห็นบ่น้ำยำของเราสุดยั่วมาก แล้วก็คั้นร่นให้เข้ากันเลยจ้า สีจืดๆนี่เบิ่งคือสิบ่เผ็ดนะคะ แต่ว่าเผ็ดมากนะคะ กินจนอันพี่ซบเหวอเลยนะคะ <laughs> <laughs> พี่ซบเบอร์อีหลีนะคะ พี่น้องคะ นี่เห็นบอคือยั่วมากคือฉ่ำมากดูสิยำปูมานะคะ ใส่หมกม่วงนะคะ โอ้โหดูสิกับข้าวของเราก็เสร็จแล้วนะคะ มาเด้อพี่น้องทางไกลทางไกลก็มากินนำกันนะคะ ไทยกรุงเทพกรุงไทยเมืองนอกเมืองนาที่อยู่แดนไกลแดนไกลก็มากินนำกันเบิ่งอีแม่เพิ่นก็ว่า อันน้องไก่มากินข้าวด้วยกันเพิ่นก็ชวนกินคู่มื้อได้อัน <laughs> อีแม่ก็ได้เอิ้นหลานมากินหลานกะ ทีแรกก็บ่อยากออกกล้องได้นางก็ได้นางน้อย แล้วก็มานั่งกินไก่นะคะมื้อนี้เพิ่นก็เป็นพริตตี้สาวนะคะเพิ่นก็โบกมือใส่บ๊ายบายว่าซั่น <laughs> นะคะเพิ่นว่าเพิ่นสิมาเต้นท่าลิซ่าให้เบิ่งเด้มื้อนี้ เออ ท่าลิซ่าฉบับน้องไม้เพิ่นเว้าได้ อืม เดี๋ยวเพิ่นสิมาเป็นพริตตี้สาวตลอดเปิดฟอร์ตลอดได้ กลับมากินข้าวนำกันค่ะ บอกเลยแซ่บแซ่บนะคะ เบิ่งท่านางกินข้าวของนาง <laughs> อร่อยมากเพิ่นว่าแซ่บมากแม่เพิ่นเฮ็ดเด้อค่ะ อืม มาเด้อค่ะมากินนำกันบอกเลยแซ่บแซ่บอร่อยอร่อยนะคะ เออเพิ่นก็นั่งแห่นไก่ไปได้จักหน่อยแล้วเพิ่นก็ ก็เลยบอกว่าไปเต้นให้ เอฟ ซี เบิ่งเบิ่งเนาะ นะคะ เดี๋ยวเพิ่นสิมาเต้นให้เบิ่ง นะคะเดี๋ยวค่ะลูก <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นเพิ่นเดาอันนี่นะคะพริตตี้สาวก็โชว์สเต็ปนะคะนี่นี่ <laughs> เดาพื้นไปหนุ่งกรุบนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ